อ่านหน้าปกก่อนสิ มอมแมมตัวเหม็น พูดดังๆหน่อย มอมแมมตัวเหม็น
มันแมงตัวเหม็น
โอเค อ่ะ ไหนคะ ลูกหมูจ้ำม่ำ หน้านี้ค่ะลูก ลูกหมูจ้ำม่ำ
ปู่จำได้
ดังๆ เพื่อนจำได้ดี
จำได้ดี
ตัวมอมเหลือที่
ตัวมอมเหลือที่
กลิ่นนี้สุดทน
กลิ่นนี้สุดทน
พอวิ่งเล่นกัน
เขาวิ่งเล่นกัน
ก็แสนซุกซน
พ่อแสนซุกซน
ดินทรายไม่สน
ดินทรายไม่สน
เหงื่อปนคราบไคล
เหงื่อปลนครอบคลาย
เปิดให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้
หน้าไหนนะ ถึงบ้านเหนื่อยนะ
ใครนอนหลับ
ลูกหมูนอนหลับแล้วเนี่ย ถึงบ้านเหนื่อยนะ
ถึงบ้านเหนื่อยนะทำไมลูกหมูตัวนี้นอนหลับอะคะ
เนี่ยก็ลองอ่านดูสิจะได้รู้ถึงบ้านเหนื่อยนะ
ถึงบ้านเหนื่อยนะ
ขอพักทันใด
ขอพักทันใด
พูดดังๆหน่อย ขอพักทันใด
ขอพักทันใด
เข้านอนเร็วไว
เข้านอนเร็วไว้
หลับไปทันที
หลับไปทันที
ลูกหมูตื่นสาย
ลูกหมูตื่นสาย
วุ่นวายเต็มที่
ลูกวุ่นวายเต็มที่
อาบน้ำตอนนี้
อาบน้ำตอนนี้
เห็นทีจะสาย
เห็นที่จะสาย
ช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ มอมแมมมีกลิ่น
พ่อแม่มีกลิ่น
ไม่เห็นเป็นไร
ไม่เห็นเป็นไร
รีบเร่งรีบไป
รีบเล่นรีบไป
จะได้เล่นซน
จะได้เล่นชน
ชี้ด้วยสิ พอถึงโรงเรียน
พอถึงโรงเรียน
เพื่อนเปลี่ยนไม่สน
เพื่อนเปลี่ยนไม่สน
เดินห่างเลี่ยงโจร
เดินหางเลี่ยงโจร
หมูทนไม่ไหว
หมูทนไม่ไหว
สงสัยลูกหมูจะตัวเหม็นมาก ถามไถ่เพื่อนจ๋า
ถามไถ่เพื่อนจ๋า
หนีหน้าทำไม
เห็นหน้าทำไม
เพื่อนจึงบอกให้
เพื่อนจึงบอกให้
เอานิ้วชี้ชี้ง่ายกว่าไหมคะ ไปลองคิดดู
ไปลองคิดดู
ตรงนี้ด้วย มอมแมม ลองนึก
มอมแมมลองนึก
ตรองตึกชั่วครู่
ลองตึกชั่วครู่
ดมกลิ่นตัวดู
ดมกลิ่นตัวตู
อู้หูเหม็นจัง
โอ้โหเหม็นจัง
อู้หูเหม็นจัง
เหม็นจังเรื่องหนังสือเรื่องนี้เรื่องอะไร
มอมแมมตัวเหม็นไง เพื่อนบอกหมูจ๋า
เพื่อนบอกหมูจ๋า
อยู่หน้านี้ครับลูก เพื่อนบอกหมูจ๋า
เพื่อนบอกหมูจ๋า
ครานี้จงฟัง
คราวนี้จงฟัง
อย่าได้รอรั้ง
อย่าได้รอล้าง
ทุกครั้งต่อไป
ครั้งต่อไป
อาบน้ำใช้สบู่
อาบน้ำใช้สบู่
ขัดถูคราบไคล
กระถูคราบใคร
เช้าเย็นจำไว้
ใช้วินจำไว้
สบายกายา
สบายกายา
เปิดให้หน่อยได้ไหมคะ เพื่อนๆชอบเธอ
เพื่อนๆชอบเธอ
แต่เจอทุกครา
แต่ทำไมอันนี้ไม่ใส่เม็ดล่ะ
แต่เจอทุกครา
ทำไมอันนี้ไม่ใส่เม็ดล่ะ
อ่านก่อนนะคะ แต่เจอทุกครา
ไปเจอทุกครา
ตัวเหม็นนักหนา
ก็ไม่เห็นนักหนา
จึงหนีหน้าไป
จึงหนีหน้าไป
มอมแมมสัญญา
บอกทำไมอันนี้ไม่ใส่เม็ดล่ะ
ก็เขาไม่ได้ใส่เขาไม่มีแมสมอมแมมสัญญา
มอมแมมสัญญา
บอกว่าเข้าใจ
บอกว่าเข้าใจ
จะปรับตัวใหม่
จะปรับตัวไป
จะไม่บิดเบือน
จะไม่ปิดเปื้อน
เปิดหน้าต่อไปให้คุณแม่หน่อย
นี่ไง
ตอนนี้ลูกหมู
วันนี้ดูลูกผม
และดูเปลี่ยนไป
แลแลดูเปลี่ยนไป
ตัวหอมสดใส
ตัวหอมสดใส
ดังๆ ตัวหอมสดใส
ตัวหอมสดใส
ใครๆชอบเอ่ย
ใครๆชอบเอ้ย
โอเค เอาไปเก็บที่ชั้น อ่านเสร็จแล้วไปเก็บ
แล้วก็อัน ใหม่
นี่แล้วก็เอาอันนี้ อันนี้สนุก เอาไปเก็บก่อน